สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะก็มาพบกับตั๊กในลักษณะแบบ หน้าสดมาก นี่จะบอกว่าเป็นลุคที่เพิ่งตื่นเลยนะคะ ลุกออกจากเตียงเมื่อกี้นี้เข้าไปแปรงฟัน โอเค อย่างน้อยได้แปรงฟันนะ น้ำยังไม่อาบนะคะ กลิ่นตุๆนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องตกใจนะ เพื่อนๆไม่ได้กลิ่นแน่นอนนะคะ อันนี้คือยังแบบว่าเมื่อยๆง่วงๆอยู่นะเนี่ย แต่ก็เอาล่ะ คือมีเพื่อนๆถามมาไงว่าอยากให้มา Update เรื่องของ skin care นะคะ ก็ เริ่มจากตรงนี้แหละตื่นมาหน้าแบบเนี้ย นะ เอาให้เห็นกันไปเลยนะคะว่าเนี่ยคือหน้าสด เชงเชงนะคะ ดูริมฝีปากดิ เป็นคนริมฝีปากคล้ำไม่ชอบริมฝีปากตัวเอง แต่ก็ มีคนสงสัยพี่ตั๊กสูบบุหรี่เปล่าดื่มเยอะป่ะ no เป็นกรรมพันธุ์นะคะ เป็นคน แบบเนี้ย ก็จะเห็นว่าหน้าตื่นมาไม่ได้มีความมันเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าตั๊กเป็นคนผิวผสมนะคะ ถ้ามันเนี่ยจะมันช่วงเนี้ยข้างจมูกเนี่ยตื่นมาเนี่ย เยิ้มเลยนะตรงเนี้ย แล้วก็ตรงแก้มหรือตรงผิวตรงเนี้ยก็จะแบบธรรมดานะคะ ดูท่านั่งดิยังแบบ งัวเงียนะ ขอโทษนะคะ แต่ว่าต้องการความ จริงจริงนะคะ ต้องการความจริง ต้องการความสดนะคะ เดี๋ยวตั๊กจะไปอาบน้ำนะคะ แล้วก็จะมาโชว์การ ลง skin care หลังจากอาบน้ำนี้เป็น skin care ช่วงเช้านะ แล้วเดี๋ยวก็จะคือพูดกล่าวไปจนถึงตอนเย็นทำอะไรบ้างเลย เหม็นนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเจอกันนะคะ นานนิดนึงนะ แต่เดี๋ยวตัดได้ไง ค่ะตั๊กก็ได้ไปอาบน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่ามากขึ้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลง skin care ในช่วงเช้าให้ดูกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยขอชี้แจงก่อนเลยนะคะว่าวิดีโอนี้ไม่ได้มีการสปอนเซอร์จากแบรนด์ใดๆทั้งสิ้น ไม่ได้มีแบรนด์ส่งของมาให้ลองหรืออะไร ทั้งหมดทั้งมวลนี้ซื้อเองตำเองแล้วก็ เสียตังค์ พอสมควร ถ้าใครที่ติดตามตั๊กมาตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นเลยเนี่ย ก็จะรู้ว่า ตั๊กอายุ 34 แล้วนะคะแล้วตั๊กก็เคยทำวิดีโอ skin care routine เนี่ยไป 1 วิดีโอนะคะ แล้ววิดีโอนั้นจะเป็นวิดีโอช่วงnight time routine นะ แบบตอนกลางคืนนะคะแล้วตั๊กจะลงวิดีโอนั้นนะคะ ไว้ที่กล่องข้างล่างนะคะว่าตั๊กเคยใช้อะไรมาก่อนนะ ตอนนี้ตั๊กเพิ่งมาเปลี่ยนได้ประมาณ 2 เดือนกว่าแล้วนะคะ ก็ตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหานะคะ August ก็คือเปลี่ยนเลยทั้งหมดทั้งมวลมาเป็นแบรนด์เดียวนะคะ และ skin care ที่ตั๊กใช้อยู่นะตอนนี้นะคะ ก็เป็นของแบรนด์ Artistry นะคะ เหตุผลสำคัญที่หันมาสนใจแล้วก็อยากจะลองใช้ผลิตภัณฑ์ของ Artistry เนี่ย เป็นเพราะว่าไปรู้จักกับพี่คนหนึ่งนะคะ พี่เขาก็อายุขึ้นเลข 4 แล้วนะ แต่ว่า หน้าพี่เขาเนี่ย พี่ 25 ป่ะ อะไรเงี้ย แต่ก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบดูแลผิวอยู่แล้วนะคะ จะดูแลเรื่องใบหน้าเนี่ยสำคัญ มากกว่าผิวกายอีกนะ คือแบบหน้าฉันต้องมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ พร่ำพรรณนามานานแล้ว เพราะว่าเพิ่งออกมาจากห้องน้ำไม่อยากที่จะทิ้งไว้นานนะคะ ตัวแรกนะคะ ในตอนเช้าตั๊กก็จะล้างหน้าด้วย Artistry ตัวนี้นะคะ Advanced Creamy Foam Cleanser นะ อันนี้จะเป็นโฟมผลิตภัณฑ์ของ Artistry ทุกตัวเนี่ย เขาจะเป็น ผลิตมาจากพืชพันธุ์ธรรมชาตินะ แล้วก็มีกลิ่นหอม ที่มันไม่ใช่กลิ่น perfume ไม่ใช่กลิ่นน้ำหอม ไม่ใช่กลิ่นอะไรเงี้ย เป็นกลิ่นแบบบางเหมือนดอกไม้ เหมือนอะไรจากธรรมชาติอะค่ะ แล้วก็รู้สึกดีเวลาใช้นะ แต่เป็นคนชอบดม ก็คือจะบีบใส่มือแล้วก็ผสมน้ำแล้วก็ถูกับมือให้เป็นฟองนะคะ แล้วก็เอาฟองเนี่ยมาล้างหน้านะ เวลาล้างนะคะ ก็จะล้างตามแนวรูขุมขนตรงหน้าผากเนี่ยก็จะแบบลูบออกแบบนี้ใช่ไหม ตรง จมูกแบบนี้ลงแบบนี้แล้วก็แก้มก็คือลูบลง ทุกอย่างลูบลงนะคะ ล้างโฟมเสร็จแล้วก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่า แล้วก็น้ำเปล่าเนี่ยต้องเป็นน้ำที่อุณหภูมิห้องนะคะ ไม่ใช่น้ำอุ่น อาจจะห้องไปจนถึงเย็นนิดนึงเลยแหละนะ เสร็จแล้วนะคะ ตั๊กจะใช้ กระดาษนะคะ กระดาษทิชชู่ ในการซับหน้า จะไม่ใช้ ผ้าขนหนูในการซับหน้าอีกต่อไปก็คือเปลี่ยนหมดเลย เพราะว่าผ้าขนหนูเวลาเราใช้ซับหน้าหลายๆ ครั้งอะ บางทีเราก็ไม่ได้ซักทุกครั้งใช่ไหมคะ พวกเชื้อแบคทีเรียหรืออะไรสิ่งสกปรกทั้งหลายแหละ มันก็จะเข้าไปสะสมอยู่ พอหลังจากล้างหน้าเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ตั๊กก็จะตามด้วยโทนเนอร์ ก็จะเป็นโทนเนอร์ตัวนี้ Artistry นะคะ เป็น Advanced Softening Toner โทนเนอร์ตัวนี้จะเป็นโทนเนอร์ที่มีความอ่อนมากแล้วทำให้ใบหน้านุ่ม ล้างหน้าไปแล้วนะคะ เดี๋ยวขอลงโทนเนอร์ ตัวนี้ แล้วก็จะใช้กับสำลีวงกลมแบบนี้นะคะ ยี่ห้อที่ชอบมากและคงจะเป็นยี่ห้อเดียวที่จะใช้นับตั้งแต่ตอนนี้ไปก็คือของ The Body Shop นะคะ แบบเนี้ย ทำไมถึงชอบอันนี้ เพราะว่า เขาไม่ยุ่ย เขาไม่เป็นขุยเวลาทา คือ เนื้อแน่นมากแล้วราคาก็ไม่ได้แพง ตักซื้อตอนที่แบบซื้อ 3 แถม 3 อ่ะ จ่ายไป 9 เหรียญนะคุณได้มา 6 คุ้มมากก็งานตุน แต่ก็จะตามด้วย Artistry ตัวนี้นะคะเป็นกรอบสีฟ้า Intensive Skin Care เป็น Advanced Skin Refinisher ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่เหมือนเป็นเซรั่มนะคะ ก็จะบีบไป 2 ปั๊ม ก็แต้ม 5 จุด มันจะช่วยทำให้ใบหน้าดูสว่างกระจ่างใสขึ้น ลดริ้วรอย แล้วก็ทำให้ใบหน้าเรียบเนียนมากขึ้นนะคะ คือทำให้ผิวแข็งแรงนะคะ พอจบจากตัวนั้นแล้วตั๊กก็จะลง Spot Corrector ตัวนี้นะคะ เป็นรุ่น Ideal Radiance
ตั๊กมีเขาเรียกว่าอะไรอะมีรอยด่างดำเป็นรอยกระนะคะ เต็มหน้าเลย แล้วก็พวกรอยสิวต่างๆนะ
เหมือนเป็นกรรมพันธุ์อะ ที่บ้านตั๊กอะ จะเป็นกระ เป็นอะไรเงี้ยเยอะ ขี้แมงวันก็เยอะ ก็จะลง eye cream กันนะคะ ก็จะเป็นตัว Youth Extend คือ Enriching Eye Cream นะคะ เปิดออกมาก็จะเป็นแบบ นี่ มองไม่ค่อยเห็นนะ แต้มใส่นิ้วนางนิดนึงนะคะ แล้วก็แบ่งเขา แล้วก็จะลงไปที่ตา จะลงช่วงกระบอกตานะคะ เวลาลง eye cream อะแล้วก็ ลงแบบเนี้ยทำรอบๆ ถ้าสมมติว่าเริ่มตรงเนี้ย ก็คือวนอย่างเงี้ย ไม่แบบ ย้อนทางไปย้อนทางมานะคะ คือตัว Youth Extend เนี่ย มันจะเหมาะสำหรับคนที่อายุ เลข 3 ขึ้นไปแล้วนะคะ มันจะช่วยในเรื่องของ anti aging อะไรอย่างเงี้ย พวก wrinkle อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เสร็จแล้วตั๊กก็จะตามด้วย moisturizer นะคะ ก็จะเป็นตัว Youth Extend เหมือนกัน เป็นรุ่นที่ช่วยเรื่องของริ้วรอยนะคะ ตั๊กจะใช้ สปูน ก็ แต้ม และอย่าลืมคอและ เขาเรียกว่าอะไร ช่วงหน้าอกตรงเนี้ย จะลงครีมไปด้วยนะคะ คือนวดขึ้นอย่างเงี้ย อันนี้คิดเองนะ <laughs> ตัวครีมตัวนี้นะคะ ตั๊กจะใช้ตอนเช้าใช่ไหม มันจะมี SPF 15 ด้วยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยจะก็ใช้กันแดดตัวนี้นะคะ เป็น CC ครีม เหมือนเป็น base makeup ไปในตัวด้วย แต่ว่าเขามี SPF ค่อนข้างสูงนะคะ อันนี้มีถึง 50 นะ บางวันถ้าตั๊กไม่แต่งหน้านะ ตั๊กก็จะลงแค่ CC ครีมตัวนี้แหละ แล้วก็ไปเลย ตัวนี้มันก็เหมือนเป็นการปรับสภาพผิว ให้สีผิวเรียบเนียนสม่ำเสมอ ถามว่าปกปิดอะไรไหม ไม่นะคะนะ อันนี้ก็คือเป็นทั้งหมดของ skin care ช่วงเช้านะคะ ในสิ่งที่ตั๊กทำ แล้วเดี๋ยวจะมาต่อด้วย skin care ช่วงเย็นนะคะว่าทำอะไรบ้างนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการลง skin care ในช่วงกลางคืนนะคะ อันดับแรกเนี่ยจะล้างเครื่องสำอางออกก่อนนะคะ แล้วจะใช้ตัวนี้นะคะเป็น Artistry Essentials Eye แล้วก็ Lip Makeup Remover นะคะ ลงไปที่สำลีวงกลม ก็แปะไปที่ตานะคะ นับ1ถึง10นะคะ แล้วก็ลูบออกนะคะ แล้วก็แปะลงไปอีก แล้วก็นับอีกแล้วก็ลูบออกนะ ถ้ามันยังออกไม่หมด และสำหรับใบหน้านะคะที่จะเช็ดเครื่องสำอางออกจากใบหน้าเนี่ย ก็จะใช้ตัว hydrating cleanser คือจะลงไปให้ทั่วหน้าเลย แล้วเวลาล้างออกเนี่ย ก็จะใช้สำลีนะคะ ชุบน้ำแล้วก็เช็ดเขาออก เสร็จแล้ว step ต่อไปก็จะใช้ตัวโฟมนะคะ ตัวที่ใช้ล้างตอนเช้าอะนะ foam cleanser ตัวนี้นะคะ ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นนะคะตั๊กก็จะตามด้วย Artistry ตัว Intensive Skin Care นะคะ อันนี้จะเป็น Renewing Peeling Mask เป็น mask นะคะ ตัวเนี้ยจะใช้แค่สัปดาห์ละ 2 ครั้ง ครั้งละ 8 พัมนะคะ ก็คือกดลงไป 1 2 3 4 5 6 7 8 นะ แล้วก็ทาลงไปพอกลงไปบนใบหน้า แล้วก็ทิ้งไว้ 8 นาทีนะคะทำให้หน้าเนี่ยเนียนขึ้น แล้วก็ทำให้รูขุมขนน่ะช่วยในเรื่องของรูขุมขนให้เล็กลงด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของผิวกระจ่างใสลดริ้วรอยด่างดำอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยนะคะ พอหมดหลอดแล้วเนี่ยทิ้งไว้ประมาณ 6 สัปดาห์นะคะ แล้วถึงจะเริ่มขวดใหม่ได้นะคะ ตอนหน้าที่ตั๊กจะเริ่มใช้ตัวนี้เนี่ย ครั้งแรกเลยนะที่ตั๊กใช้ตัวนี้ อันนี้ก็คือจะเป็น 14 คืนRestore Program นะคะ ตัวนี้จะเป็นเซรั่มนะคะจะมีทั้งหมด 14 หลอด ก็ใช้ 14 วันนะคะ 14 คืน ใช้เฉพาะตอนกลางคืน ห้ามเว้น ห้ามลืมนะคะ1หลอดเนี่ย 1 คืน 1 ครั้ง ก็คือเทลงมา ไม่ใช่เทลงมา ก็คือกดผลิตภัณฑ์ใส่มือทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ทาลงไปให้หมดอะทั้งคอทั้งหน้าเนี่ย <coughs> เวลาใช้ไปครั้งแรกเนี่ย หลอดแรกที่ใช้อ่ะ บอกเลยนะว่าไม่ชอบอย่างแรง กว่าที่เซรั่มมันจะแบบซึมลงไปที่ผิวอ่ะ ใช้เวลานานมากๆ คือแบบฉันไม่มีความอดทนเลย อะไรอย่างเงี้ย จนกระทั่งประมาณสัปดาห์หนึ่งเลยอะค่ะ คือแบบมาครึ่งทางอะแล้วถึงจะเริ่มแบบมันซึมเร็วขึ้น ซึมเร็วขึ้น แล้วก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงเลยว่าใบหน้ามันดูแบบ คุณเคยไหมถ้าเกิดสมมติว่าใครเคยไปหาหมออะแล้วไปทำพวก baby face อะไรอย่างเงี้ย ลักษณะเดียวกัน แต่อันเนี้ยคุณทำเองได้ที่บ้าน แล้วมันเป็นเหมือนแบบสวยเร่งด่วนนะคะ 14 วันแล้วคือได้หน้าสวยจริงๆ มันทำให้ผิวหน้าแข็งแรงขึ้นจากสมมุติว่าคุณใช้ใบหน้าหนักมากอะไรอย่างเงี้ย แล้วมาใช้ตัวเนี้ยนะคะ มันเหมือนเป็นการปรับสภาพผิวที่ไม่แข็งแรงของเราให้แข็งแรงขึ้นนะคะ ก็จะบอกว่าพอใช้เสร็จแล้ว ตัวเนี้ยเห็นผลเร็วที่สุดชัดที่สุด แต่แค่ช่วงแรกๆที่ใช้ไม่ชอบที่มันซึมยากมาก ใช้เวลานานมากเหมือนนางไม่ซึมเลยอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าผลลัพธ์คือโอเคทีเดียวนะ อ่ะ พอตักใช้ตัวนี้จบไปใช่ไหม ก็เว้นไป 2 อาทิตย์นะ ถึงจะมาเริ่มตัวไอ้ Renewing Pure ตัวเนี้ยนะคะ ตัว Mask ตัวนี้ คืออยากลองไง อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง แล้วก็จบไปหลังจากที่ Mask หน้าตัวนี้เสร็จแล้ว ในบางวันที่ตักไม่ได้ทำตัวนี้นะคะ เป็นวันที่ไม่ได้ทำตัวนี้นะ ตักก็จะมาสก์หน้าด้วยตัวนี้นะคะ ชื่อว่า Moisture Intense Mask นะคะ อันนี้จะเป็น เหมือนครีมมาสก์ เป็นเหมือนโฟมอะค่ะ เป็นครีมเนื้อหนาๆหน่อยนะคะ เราชอบกลิ่นเขามากอะคือแบบ กลิ่นหอมอะเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้เนี่ยจะให้ความชุ่มชื้นกับผิวนะคะ เสร็จแล้ว อ่ะ กี้ไปล้างหน้าแล้วก็มาสก์มาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ยังไม่ได้ลงโทนเนอร์นะคะ ก็พูดมาซะนานเลยไม่ได้ลงโทนเนอร์ ไม่เป็นไร อันนี้เรามาแบบทำให้ดูเนาะ ก็ลงโทนเนอร์ไป โทนเนอร์ก็ตัวเดิมอะค่ะ ตัวที่ใช้ตอนเช้า พอลงโทนเนอร์เสร็จแล้วนะคะ ก็จะตามด้วยตัว Refinisher นะคะ ตัวที่ใช้ตอนเช้าอะนะคะ ที่เป็นเซรั่มเหมือนเดิม 2 ปั๊ม แต่สิ่งที่จะเพิ่มมาสำหรับตอนกลางคืนก็คือจะใช้เซรั่มของLine Youth Extend ตัวนี้นะคะ เป็นเซรั่ม Concentrate ก็ลงไปอีก 2 ปั๊ม เนื้อเซรั่มตัวนี้จะค่อนข้าง เหลว กว่าตัว Refinisher นิดนึง เวลาทาก็แบบใช้ปลายนิ้วมือนะคะ เหมือนนวดนวดนวด จบจากเซรั่มตรงนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมตามด้วย Spot Corrector ตัวที่ใช้ตอนเช้าอะ ถามว่าตัวนี้ประสิทธิภาพโอเคไหม ตั๊กยังไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะคะสำหรับตัว Dark Spot ตัวนี้ มันต้องใช้เวลานาน ก็ไม่รู้ใช้หมดหลอดแล้วมันจะเป็นยังไงนะ ตามด้วย Eye Cream นะคะ ก็ใช้ตัวเดิมเหมือนที่ใช้ตอนเช้า ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็จะลง Moisturizer นะคะ ตั๊กจะใช้ Artistry ตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นครีม Luxury หรือเรียกสั้นๆว่าเป็น LX นะคะ เปิดออกมา แต่ก็เก็บช้อนไว้ข้างในอย่างเงี้ยเนาะ จะใช้ช้อนตักนะ ครีมตัวนี้ไม่ต้องใช้เยอะนะคะ จะใช้แค่นิดเดียว เขาบอกว่าครีมตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้ใบหน้าดูเด็กลง 15 ปี พอพูดคำนี้มาเราก็ สอยเลย ไม่รอช้า อยากเด็กไง เราทาก็ คือนวดขึ้นนะคะ แล้วก็ที่เหลือจากมือก็ทาคอ เสร็จแล้วก็นวด นวดยกกระชับใบหน้า ประมาณนี้นะ เสร็จแล้ว และนี่ก็เป็น skin care night time ลืมไปสุดท้ายก็คือต้องมอยเจอไรเซอร์ปากด้วยนะคะ ใช้ของ Lucas Papaw นะคะ คือมันให้ความชุ่มชื้นตอนกลางคืนได้ดีมากอะที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ อย่าลืมใช้ sunscreen นะคะ ในตอนเช้าอะห้ามลืมเป็นอันขาด เพราะว่า ถ้าเกิดใครที่โดนแสงจากดวงอาทิตย์มากๆ หรือแม้กระทั่งแสงไฟนีออนในบ้านนะคะ ตัวพวกแสงพวกนี้มันจะไปทำลายเซลล์ผิวของเราอย่างรวดเร็วมากมายนะคะ โอเค วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่ตั๊กใช้นะคะ อยากทราบข้อมูลมากขึ้นอะไรเงี้ย ก็ไปถามตั๊กได้ที่ Facebook นะคะ inbox มาได้ก็จะพยายามตอบนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ลาไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ให้ดูหน้าสดๆ ชัดๆเลยนะคะว่าเป็นอย่างไรนะ หน้าก็นิ่มอยู่นะตัวเอง เห็นไหม